ในโอกาสสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นพอลที่2เสด็จมาเยือนประเทศไทยเมื่อพุทธศักราช 2527 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสเนื่องด้วยความสัมพันธ์อันดียิ่งว่า ทั้งเรายังมีเนติแบบธรรมเนียมให้ต้อนรับนับถือชาวต่างชาติต่างศาสนาด้วยความเป็นมิตร แผ่ไมตรีแก่กันด้วยเมตตาจิตและด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจ มิให้ดูแคลนเบียดเบียนผู้ถือสัญชาติและศาสนาอื่นดังนี้คริสตศาสนาจึงเจริญงอกงามขึ้นได้ในประเทศนี้ ชาวไทยต่างรู้จักและเคารพยกย่องพระสันตะปาปาประมุขแห่งชาวคาทอลิกอย่างสูงในฐานะบุคคลสำคัญผู้หนึ่ง ผู้แผ่ความสงบร่มเย็นและความสว่างแจ่มใสแก่ชาวโลกทั่วหน้า กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย